เรารับชมอยู่ทั่วโลกแต่ขณะน้
มาแล้วพี่น้องมาแล
ี้
ว
เข้าสู่การไลฟ์สด เสียงแหบแหบพี่น้องเอาขนาดผู้ข่าวบริมา
วันนี้มานะเป็นดาราคนเดียว
อะไรนะ
มาดูเอา
ดาดาราคนเดียว
ไก่ยังแหบ
คือว่าดาราขึ้นเดียว
ที่ไปเป็นดาวจรัสฟ้า
อากาศมันเปลี่ยนพี่น้องครับ
เออเป็นดาวจรัสฟ้า
เดี๋ยวกันร้อนเดี๋ยวกันหนาวสองมือแล้วนะครับล่มหมดยังเที่ยงเกิดเครื่องบินไว้บอโจกับลงการไป
ว่ามื่อนี่เสียงดีมื่อนี่เสียงมาแห่
เออเออจับมือจับมือ
ไทย ไปไทยลงไปช่องเมืองผู้ดักกันพอรออยู่
โอ้เรียกว่ามาจับมือน้ำเขา พี่น้อง
ทั้งความสิ่งของสดทั้ง
เอ อ
ขีดคุณและเพื่อนดังเพื่อนดัง บ่มีเวลาพักผ่อนนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับขอบคุณพี่ผู้ให้การสนับสนุนด้วยนะครับนอกจากคณะกรรมการผู้จัดงานทุกท่านแล้ว
เอา
กับบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดครับสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานในการผู้เชี่ยวชาญ
ใหญ่ครับใหญ่ในแต่ว่าลากลากเกิน
ร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเพิ่มพูน
เหยียบป่ะน่ะ
เหยียบ
กำลังเกษตรกรรุ่นใหม่ใช้ปุ๋ย
ขอบพระคุณแม่แม่
ระแวงอยู่
รุ่งอรุณ
เครื่องดื่มโสม
แม่
แม่แม่
โอที
แม่
เดนมาร์กนะครับขอบคุณที่มาเสื้อไผ่บักลา
ดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม
บินมาโดยตรงเลย
ขอบคุณหลายๆนะครับที่ทางเทศคุณครับ
ขวดใหญ่แค่สิบบาท
หรือซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่
อ๋อ
นะ
มีคุณภาพไขมันชั้นมากที่สุดในโลก
ตื่นเต้นว่าพี่
ตื่นเต้น
ดาวน์โหลดบนมือถือหรือว่าพิมพ์
รู้มาไหมรู้มาก่อนบ่
แม่แม่เดนมาร์ก
ที่ที่ผลิตภัณฑ์รวบรวมในก็มี
บ่แต่ว่าอันรู้อยู่ว่าแม่เพิ่นจะมาหา
แต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้มาลัยพวงใหญ่
อาบน้ำน้ำมาลัยฟองสบู่เยอะสาตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใส
แต่แม่แม่แม่เพิ่นบอกว่า บ่ได้มีหยังมาให้เพราะว่าบ่
เออ
ต้องสบู่สมุนไพรอิงอ
มีหยังมาให้ก็บ่เป็นหยัง
แม่ว่าแม่มาหาด้วยใจบ่ได้มีหยังมาให้
อนโซอินต้องอิงออน
มีคุณผู้ให้การสนับสนุน
เฮ็ดให้แม่มาเซอร์ไพรส์
แม่มาเซอร์ไพรส์ลูกมานะ
นะคะครีมที่ยาปรับผ้านุ่มไฟลายสูตร
แต่ว่านี่ผู้รู้มาได้หาเดือนแล้ว
ไหลของนางสาวข้าวผ้านุ่ม
เพิ่น
อีหลี
ฟูรีดง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัว
รู้ว่าแม่สิเฮ็ดมาลัยให้สิได้เท่าไหร่เท่านี้ให้พี่เอฟเฮ็ดให้จังซั่นจังซี่
ช่วงเขามาพี่น้องเขามากระเซ็นผลงานของหญิงออน
ก็รอมื้อนี้ที่กันคู่กันนับมื้อนับวันด้วยกันค่ะ
ไปไหนไปด้วยกันไปทุกที่
สบู่สมุนไพรแท้ร้อย
เออ
ขอบคุณผู้
เปอร์เซ็นต์
เพราะ
อยู่เบื้อง
สบู่
ว่าแม่
หลังนะ
สมุนไพรอิงออน
แม่แล้วชอบชุดสีเขียวไงมาลาก็จัดให้เลยนี่
อยากผิวเนียนหน้าขาวใส
ใช้ได้ทั้งตัว
แม่แม่เพิ่นบอกให้ใส่ชุดสี
แม่มาสีเขียวเห็นบ่
จาก
เขียวมื้อนี้
ของแท้
แต่เตรียมอะไร
ท้อง
แน่นอนค่ะผู้ให้การสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาล
นี่ก็เป็นพวกสีเขียวด้วยดอกไม้นี่
โบงามงาม
นี้
มาวันนี้แบบ
เมียนเอโบ
สีเขียว
อลังขนาด
พิเศษ
นี่
นะครับหนึ่งเซตหกก้อน
ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณความหักความแพงที่มีให้น้องมานะให้ฮักให้แพงให้
แถมก้อนน้อยอีก
ปกติก้อนละสามสิบเก้าบาท
เบอร์ให้แย่งแบบนี้ตลอดไป
แมน
กราบขอบพระคุณหลาย
สี่สิบบาทนะคะแล้วแต่ร้านค้า
ๆ นะครับเอาบักหลาขอบคุณครับ
อยู่ที่สองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบ
เนาะแต่วันนี้
ขอบพระคุณด้วยนะครับแม่แม่
บาทเนี่ยปกติแล้ว
หกก้อน
เดนมาร์กนะครับแม่
จ้ะ
หกก้อนในราคาเพียงแค่แปดสิบบาท
หักน้องมานะนะครับ ขอบคุณที่หักน้องมานะมาตลอด
เมื่อนี้นะ
เมน
แต่มันหมดแล้ว
หมดแล้วนี่หน่อย
วันพรุ่งนี้นะครับถ้าท่านใดยังไม่
มืออื่น
แต่แต่
ท้องก็เคยพ่ออยู่แต่ใครสื่อใคร
เว่าก่อนยังไห้ยังเฝ้าไห้เออเว่า
ขอบคุณ
เสียดาย
ก่อน
หลายๆครับที่
มืออื่นไปพี่
เมื่ออื่นบ่ไก่
เอ็นดู
ไม้
บ่ไก่
ผมตั้งแต่มือเรียกจนฮอดมือนี้นะครับคอย
อ่ะ
พี่ไม้นคร
support
แล้วก็
คอยเบิ่งแยงมาตลอดไม่ว่าสิเจอปัญหา
นครศรีธรรมราชนครราชสีมา
ก่อนน่าจะนครศรีธรรมราชของอุ้งอิงเขา
อุปสรรคอิหยังมาก็แล้วแต่แม่ก็ยังอยู่เคียงข้าง แล้วก็ที่สำคัญเลย
เออ
อ่ะแล้วก็แจกกันไปแล้วนะคะกับเครื่องดื่มโสมโอทีเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะช่วยบำรุงในเรื่องของระบบประสาทแล้วก็สมองหญิงหนึ่งได้ชายหนึ่งได้
ต้องขอบคุณครูไก่ขอบคุณปีตอพี่เอฟ ขอบคุณทีมงานของเขาสาวลำดวนที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด โอ้ เขาบ่ฮู้ดอกว่าแต่ละมื้อว่าเขาสิเจออิหยังมาแหน่ก็ขอบคุณ
รสชาติหอมหวานดื่มง่าย
แมน
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่
นะคะเข้ากับแจกกันไปเรียบร้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปที่ไหนเราแจกที่นั่นเราไม่มีขายนะคะ
คอยบอกคอยสอนผมมาตลอด คอย คอยบอกคอยสอนสิ่งที่อันใด
ไม่มีขายจ้ะ
หลายคนสิบอกว่าซื้อแน่ซื้อ
เฮ็ดบ่ถูกบ่ควรอันใดเฮ็ด
แต่ว่า
แน่
บ่ดีก็คอยบอกผมมาตลอดแล้วก็
แต่ว่าก็มีขายอยู่อันนี้ละนี่
เอาบอก
ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณ
เสื้อสาวน้อยแพง
อ๋อเสือ
พ่อพ่อแม่แม่เอฟ
แต่ว่าตอนนี้หมดละ
ซีครับที่ฮักแพงบักหลามานะนะครับแล้วก็
หมดแล้ว
ขอบคุณพ่อโจแม่นุชย่า
ว่ามีแผงก็เหลือแง่ว
แม่ที่ขาด
สุภาพขอบคุณ
ผู้ใดสนใจพอถึงก็สิมาเฮ็ดไม่
ว่าอะไรเลยก็คือบอสโจซอนนุชแม่สุภาพ
แม่นครับ
อีกเนาะ
ยังสั่งยังสั่งนะครับสั่ง
ผู้เพิ่นให้เวทีสูงเกียรติ
สั่งได้
เข้าไป
เฮาได้ทำ
นะคะตัวละ
ทัน
มาหาอยู่
สามร้อย
ที
หากินเพิ่นให้
บาทที่
นะครับ
โอกาสให้
กัน
เอออ่ะ
โอกาสเฮา
เสื้อจาก เครื่องดื่มโสมโอที
ความหักความเพียร
แม่น
ขออนุญาตแจกฟรีนะคะ
นี่แหละ ได้อดได้ทน ให้เฮามีความมุ่งมานะ
ขออนุญาตแจกฟรีนะจ๊ะ
ขออนุญาตยอดนะจ้า
ตั้งอกตั้งใจละหาเงินสร้างเฮียนสร้างซ่านให้มีบ้านมี
ครับ
เอ่อรถมีเฮียนมีซ่านให้ได้อยู่นี่แหละครับพี่น้องขอบพระคุณหลายๆ
ขอโทษขออภัยหลาย
บัดนี้ก็สิเ
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องคะทางคนแรงมาก
ห็นความสำเร็จของ ลูกขึ้นมานี่แน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ขันมากกับเสียคือหักพี่ขออนุญาตเสี่ยงโศกก็เพราะว่า
นะครับ
บอกกันว่ามาข้างหน้ามันบ่ได้เด้
ตะกี้พี่น้องก็สิคิดเห็นจนว่าเป็นเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาเก็บคำพอห่อใส่กระเป๋านั่น
มันบ่ได้อีกอย่างหนึ่งก็ต้องคิดว่าสิยก
อสม
แหละพี่น้อง
ก็ต้องคิดว่าสิให้ผู้นั้นผู้นี้พอเลี้ยวลงไปนี่พอเห็นไผจักคน
แต่ตะกี้ เวลาฝนตกฝนลง
บ่เห็นอีหลี
พี่น้อง
กับปู่กับย่าจะไว้จะว่าเรียนออกหาคู่หา
มืดตึ๊บเพราะบัดนี้ยังมาโหลดเนาะ
เอาเปล่าเข้ามาเด้อจ้า
กะละมังมาตรงน้ำตรง
เปล่า
บัตรละ
ทาเนาะ
มากครับ
ยี่สิบบาทหนึ่ง
พี่น้องเนาะ ลำบาก
ต่อจากนี้ไป
มันมัน
สู่มาตั้งแต่
มันเป็นความ
มีแต่ความหวนความ
น้อย
เป็นความจริง
เซิน
นั่น
เบิดเดะ
วันนี้เป็นไลฟ์
มันเป็นความ
ยามฝน
พิเศษ
มัน
ตกยามอิหยังนี่
ค่ะ
เป็นไลฟ์
แมน
สังกะสีเรามันรั่วเนาะ
พิเศษที่พี่น้องกำลังชมกลุ่มปิดอยู่ในขณะ
เรา
สังกะสีเฮีย
นี้
เราสร้างแล้วเราก็ม้าง
นหัว
และยินดีต้อนรับศิลปินที่เข้ามาสังกัด
ออกมาเฮ็ดอันใหม่นะ
บัดนี้ก็สิได้มีเฮีย
สาวน้อยเพชร
บัดนี้ไปเรียน
นมีซ่านอยู่
บ้านแพง
พร้อมเด้อบัดนี้บ่ได้เรียนใหม่เด้อบัดนี้
ก่อนสิมีอยู่กันย้อนพี่น้องแฟน
จะเล่นยังก็
เรียนเก้า
คลับแฟนเพลงเอฟซี
แม่นครับขอบคุณหลายๆ
นี่ล่ะที่ให้ความ
ครับ
ต้อนรับให้ความสนับสนุน
อ่ะส่งมอบความสุขกันต่อบนเวทีกับศิลปิน
ส่วนสิได้อิฐแต่ละก้อนส่วนสิได้ไส้แต่ละเม็ดมาสร้างเฮียนสร้างซ่าน
ท่านต่อไปครับ
นะครับสุดยอดอีหลีนี่ขอบคุณความฮักความเพียงหลายๆคุณแม่เรามาเซอร์ไพรส์ลูกไส้ให้เฮงให้ปังแบบนี้ตลอดไป
โอ้ยอ่อนซ้อนเนี่ยเลิศ
อืม
คุณน่ะแต่ข้อพื้นกับหอยอยู่คออยู่
ซ้อน
หวัดดีจ้า
ของข้อยก็หอยอยู่คออยู่
เขาเจ้ารับขวัญไว้ขมอด
เออ
หวัดดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องบ้านผือ
เมื่อน่ะ
คิดว่าคิดว่าสิมีมื้อนี้บ่บักหล่ะคิดว่าสิได้บ่มื้อนี้
แล้วก็พี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นเรานี่แหละ
ก็จั่งที่เว้าคำหนึ่งว่าอั่นผมบ่คิดว่าสิได้
เป็นยังไงบ้างพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่รวยกันบ้างไหม
คือเพิ่นบ่คิดว่าสิได้มาลัย พวงใหญ่ใหญ่จั่งซี้ เคยติดตามแต่หมอ พี่พี่วงอื่นเนาะ
แต่เขาท่านี่
เพิ่นว่าเพิ่นได้ก็ซีออน แต่ว่า
เออไปเผาๆกันเบิ่งจักหน่อยก็เออซื้อเพราะเป็นน้ำจิ้มนี่นะ
น้องมานะนี่คือ มาจากศูนย์เลยนับหนึ่งเลยแล้วก็โอ้โฮ บ่คิดบ่ฝันว่าพี่น้องสิรักแพงหลายปานนี้
โอ้ยจากว่าโจเมียง
เพราะเป็นน้ำจิ้ม
เราก็บ่ได้มีอิหยัง แค่เด็กน้อยบ้านบ้านคนหนึ่งโลไก่แหล่แหล่ดำดำ
อย่าไปอะไรมากมาย ฟังเวลาเขาออกหวยนะเขาเตือนตลอดนั่นแหละ
ก็บ่คิดว่าสิได้มาลัยพวงใหญ่ใหญ่คืออ้ายคือเอื้อยเพิ่นนะครับ
เตือนอะไรล่ะยาย
ที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณเอฟซีทุกคนนั่นล่ะครับที่คอย support ผมมาตลอด
เอาก่อนรางวัล ที่หนึ่งเขาจะออกหรือว่าเขาจะออกรางวัลเขาจะประกาศบอกเราได้
ถ้าบ่มีพ่อพ่อแม่แม่เอฟซี ก็คือสิมาฮอดมื้อนี้บ่ได้
ประกาศว่าไงล่ะ
แม่นคือสิบ่มีมื้อนี้
เออเขาว่าขณะนี้ประธานกรรมการได้ทำการเสี่ยงลูกบอลหมดทั้งหกหลัก
นะครับ สู้นำกันมาพี่น้องก็สิเห็นนั่นแหละเขาป่าอ้อยป่ามัน
เขาเสี่ยง
แม่น
ปลายุค่าก็ได้นอนเบิดไปหนักเอาเบาสู่มีทุกข์
ไว้หมดแล้ว ลูกค้ากันถูกกันไหน
มันว่ามันเสียงเสียงจับ
มีทุกข์มีสุขปนกันไปล่ะชีวิตคน
แม่น
บ่มีไผรวยด้วย
เสียงจับ
เสี่ยงจับ
อ่ากีบกุหลาบจักคน
เออว่ามันเสียงไว้ดิ
หนักเอาเบาสู่ว่าแต่มีความอดความทน
แต่ว่าว่าไปแล้วเขากระถือทุกงวดอยู่นี่แหละลอตเตอรี่
เออ คำคนคำเว้าต่างๆ
ป
เออ
นานาสิ่งใดบ่ดีเฮาก็เอาออกสิ่งใดมันดีเฮาก็
าดว่ารวยกว่าแห้งเราจะสัญญา
อะไร
เก็บมา
ไม่รวยแล้วนี่
สิ่งใดที่มันบ่ดีเฮาก็เอามาปรับปรุง
มันจะไปรวยยังไงล่ะ
ถึงเจ้าในสนาม
มาเฮ็ดคำที่ทุกคนที่ให้คำแนะนำมา
เอางวดละตัว งวดละตัว
น้อมรับทุกคำติชม
เอาเห็นไปดูดวงไม่ใช่นี่
บ่มีไผเก่งกว่าไผแล้วเฮาก็บ่ได้มา
จ้า
เออ
แข่งกับไผ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแต่พี่น้องฉันจะเด่น
แข่งกับเจ้าของนี่แหละทำวันนี้ให้ดีที่สุดทุกๆมื้อทุกๆวัน
แข่งกับเจ้าของ
ฮะ
ฉันอยู่เถิงสังจ้ะ
ให้กำลังใจลูกชายตลอดพี่น้อง
อยากจะอยู่กันไหน
หลายๆคนก็สิว่าคือบ่เห็นลูกไป
จะอยู่เมืองไทย
โอ้หนูไทยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพันเอาคำนี่
บ่ค่อยได้ไปหาลูกว่าซั่นจังซี่เพราะช่วงนี้ก็สิมีอามีหยังมาดูแล
จ้า
แม่นครับ
ก็ก็แบ่งกัน
เอา
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
ดูแลเวลาอาบ่อยู่เฮาก็เบิ่งกันแยงกันคือเก่า
เอาเอาเอาไปเศร้า
นะครับพี่น้อง
มานั่งคือ
ก็ไปมาแล้ว
ใจ
เก่าช่วงนี้ก็คืออั่น
จ้า จ้า
มานั่งรถส่วนตัวซะก่อนครับพี่น้อง
จ้า โอ
อืม้
ยมาจากทางไหนเนาะนี่เนาะ
เพราะว่าเขาไปรถส่วนตัวหนึงมันก็สิสำบายแน่ได้พักผ่อนเต็มที่
เอฟซีทางไหน
หม้องอยู่หม้องเซาก็สิสะดวกสบายไปแน่พี่น้องแต่ว่าคันฮอดช่วง
มาลัยรับขวัญ
มาในรับขวัญไอ้คำมอส
ฮอดเวลา ก็ยามขึ้นรถบัสก็ขึ้นคือเก่า
ไลโ
อุ้ย
ให้พี่น้อง
บ่าวตุ้ย
เปล่า
เอาใจ
โอ
โอ้ขอบ้คุณหลายๆจ้ะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ
ให้ฮักให้แพงให้เบิ่งให้แยงกันแบบนี้ตลอดไปเห็นจังซี่พี่น้อง
เออ
คอยน้ำตาไหลตั้งแต่คอยไปถ่ายช่วง
เออวันที่นี้กูก็เลยลืมกูสั่งแล้ว
ดาวรุ่งแล้วเขาดีใจน้ำลูก
กูสิว่าอีหยังต่อกูบาท
มื้อนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จไปอีกใน
เอากลับมาวัดมองนี้เนี่ยมองเขาเสียงจับหมายเลข
ในในระดับหนึ่งก็คือว่ามีแฟนคลับแฟนเพลงเพื่อน
นี่
เออปัจจุบัน
ฮักแพง
เออ
คือว่าไปหาหลวงพ่อบี
บินตรงมาจากเมืองนอกพี่น้องเพื่อมา
ไปหาหลวงพ่อ
เมือง
หานี่แหละ
บีมา
วังเมืองวังเนี่ย
เมืองนอกก็ต่าง
แม่นท่านก็ท่วง
มานะหน่อยนี่
จากบ้านนำ
อยู่เราช่วงดวงไม่ดีนั่นก็มีคนเรา
แมน ขอบคุณความ
เอา
นะ
ฮักความแพงเพื่อนหลาย
คนนั้นมันมีดวงขึ้นดวง
ใช
นี่แหละพี่น้อ่งมาลัย
ลงก็ย่าย
ที่นี่เขาไปหาหลวงพ่อเพื่อมาขอ
พวงแรกของค่ำคืนนี้นะครับ
แม่น
กำลังใจจากหลวง
ขอบคุณหลายๆ
กราบ
พ่อ
เด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆ
เพิ่นเพิ่น
เออชีวิตคือตกต่ำแท้วะที
เออเพิ่นก็เลยท่วงมาอยู่ดอกเออคำ
เว้ามาหลายแล้วเว้าจะค้ำอีกก็นะ
เออเว้า
หมอดเอ้ยกูบ่แม่น
เออ
คำใด
ทาง
เอาคำใดกันนะเอาเอา
โอ้
โอ้ไปขับ
คำใด
ไปหาคนคนดิน
แมคโคร
จักสิเว้าคำหา
คนแม่เจ้าของมันบ่คืน
คำใดมาขอบคุณเพิ่นน้อ
คนแม่ธรณี
เออแม่ธรณี
พูดก็ได้
อ่าโอ้ยกับแม่ข้อเพิ่นนี่แหละเนาะ
ก็ขอให้แม่ๆเอฟ
ไปหากินทางลมทางแรงเด้อ
ซี ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถ
ว่าอย่างทางลมทางแรง
เอาเพิ่นว่าไปจังดิ
นา ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อครับเด้อ
ทางลมก็คือลมนี่แหละลมปาน
ไปทางใดก็
ลมหาย
มีแต่ความสุข
เจ้าของ
ลมหายใจ
ใช่
การทำงานซุมื้อก็ให้
เสียงร้องเสียง
เสียงลำ
มีความสุขกับการทำงานซุมื้อเนาะ
น้องล่ำเสียงร้องเสียงล่ำ
นั่นล่ะครับ บางบางเทื่อมันอาจอาจจะมีอุปสรรคแหน่จักหน่อยแต่
แต่ว่าบัดนี้ก็เบิ่งลายมือเนี่ยดวงกำลังจะดีนะ
มันก็สิมีความสุขไป
นั่นเห็น
เขาว่า
เรื่อยเรื่อย
เวลาจากตกต่ำมันต้องมีมือขึ้นแล้วคน
ตั้งใจ
เออซื้อ
เฮา
เก็บหาเก็บซิปไปมื้อนี้อาจสิบ่สดชื่นจักหน่อยพี่น้องเพิ่นได้เปลี่ยน
ลอตเตอรี่ไว้บ้างนะคำมอดนะ
ไม่
ยางฟันบ่ค่อยได้นอน
เออโอกาสจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
<laughs>
พักผ่อนบ่เต็มที่
สูงมาก
อุ้ยจับมือไว้ในสนาเสีย
ก็เลยสิบ่ค่อยชื่นปานใดนะครับ
สิถืออยู่แม่นมา
ได้นอน
แม่น
บ่ได้นอนเต็มที่เนาะ
เพิ่นว่างวดไหนล่ะครับ
ชาติหน้า
มื้อนี้พักผ่อนบ่ค่อยเต็มที่ก็เลยสิบ่ชื่นปานใดนะครับ
แม่นเว้ยอีแม่เอ้ยลอตเตอรี่ก็จะถูกตั้งหกตัว
นี่ดีใจนำลูกนำเต้าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ให้มานะน้อย
ขอบคุณค่ะ
นะครับ พี่น้องหนุ่มจากสกลนครนี่แหละกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงทุกคนทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณ
จ้า แล้วบัดนี้เป็นยังไงเบิ่งน้อสุขสบายกันทุกคนโดยเฉพาะแม่ค้านี่ฉันจะเป็นห่วงแต่แต่ละ
ทุกกำลังใจความฮักความแพงตั้งแต่มื้อแรกจนมาฮอดมื้อนี้นะครับ
เอาไปห่วงเขาทำไมเรา
คนหลายๆอย่างนี้ขายดีกันเบิ่งไหม
พี่น้อง ฮักแบบนี้ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อรักน้อย
โอ้ยขายบ่ดีปานใดเนี่ยรถมันตั้งได้ก็ยืนเบิ่งอยู่นี่
แต่ขอให้รักนานๆนะคะ
ๆแบบนี้พี่น้องเนี่ยทั้งเบิดทั้งมวลเนี่ย
ไหนเนาะขันอยากขายดีคอยสิบอกสูตร
พวกใหญ่ๆอย่างสิมานะ
เอามีเคล็ด
เด้อ
ก็สิเป็นแบบว่า
ลับเนี่ย
เฮ้ยเคล็ด
มานะ
มานะ
ลับมันตรงนี้ด้วย
ชอบชอบ
มานะชอบ
บอกสูตร
ใช่
ชอบพี่น้อง
หน่อย
เออให้เขาเซ็น
จัดให้ลูกชายให้ลูกชายมากชอบนะพี่น้องเนาะนะครับเอาขอบพระคุณทุกกำลังใจพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ใกล้
รับรองว่าหมดฉันเดี๋ยวนี้น่ะนี่
เอารีบไปรีบไปเขาไปรีบเซ็นเนี่ย
ฝากพี่น้องไว้เท่านี้เด้อ นะครับเดี๋ยวจะพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไปหาเปี้ยวมาแต่แม่ มึงจะทำมาอยากพออยากแม่มึงก็รอกกันแยกแต่บักงอ มึงสแตกหาแม่มึงตีหลัง
ถ่ายรูปไปนี่ ยังเดียว เอากล่องคู่ไก่น่ะจะงามคู่ไก่ให้รูปไหมเนี่ย
มึงเมาแล้วมึงเกิดหยังคืน สี่กับอะไร ย่างสี่แล้วสัตว์ค่อยแหลมแน่แน่ เอาข้างสี่แน่มึงเทียงกูเทียงกูหาพอมึงอย่าง
เฮ้ย
คือมืดแท้
แล้วจะเป็นกูได้เคลียร์มึงตอนไหนดูเนี่ย
สว่าง
อีสัตว์หมา
เป็นเมียมึงเนี่ยมึงให้เกียรติกูเลยนะ
เอาสำหรับพี่น้องจะใช้คลิปนี้แค่ขอฝากเอาไว้สำหรับคลิปหน้าเราพ้อกันใหม่จ้า
เตะการค่อยไง
สวัสดีจ้า
มึงสิมาเก่งแท้ผัวเก่ากูมาเก่งป่านมึงนะ
คลิปนี้คือสิบ่ได้ยินเสียงเว้าดอกเนาะพี่น้องเนาะครูไก่เพิ่นก็เว้าไปเบิดแล้วพี่น้อง
ฝากผัวมึง
ผัวเก่ากูอยู่บ้านผืนนี่เด้อ
<laughs>
ชื่อว่าอย่าง